การทำนาโยน เป็นนวัตกรรมการทำนารูปแบบใหม่ ด้วยการทำนาแบบใช้เมล็ดพันธุ์ที่ประหยัดกว่าการทำนาในรูปแบบนาดำ ทำให้ลดต้นทุนค่าเมล็ดพันธุ์ ง่ายลดภาระแรงงาน ซึ่งผลผลิตไม่แตกต่างกับการทำนารูปแบบเดิม อีกทั้งยังสามารถควบคุมวัชพืชได้ดีกว่า โดยสามารถลดต้นทุนการผลิตได้อย่างชัดเจน ขั้นตอนของการปลูกข้าวนาโยนมีดังนี้ การเตรียมกล้าพันธุ์ นำพันธุ์ข้าวไปแช่หนึ่งคืนหนึ่งคืน เพื่อให้ข้าวแห้ง จึงค่อยหว่านหนัง เมล็ดพันธุ์บริสุทธิ์ในอัตราประมาณ สามถึงห้า กิโลกรัมต่อ ห้าสิบถึงหกสิบ ถาด เมื่อต้นกล้าอายุถึง สิบหก วันนาง นำไปโยนได้ทันที ความยาวต้นกล้าประมาณ สามถึงห้า นิ้ววิทยุ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ถาด สามารถโยนได้ประมาณ หนึ่ง ไร่ การเตรียมแปลงนา ก่อนทำนาให้พักแปลงนาให้แห้งอย่างน้อย ไถเตรียมดินเหมือนนาดำหรือนาหว่านน้ำตมทั่วไป แต่ปรับเทือกให้สม่ำเสมอมากที่สุด ในกรณีที่เป็นดินเหนียว รุ่งเช้าให้โยนต้นกล้าได้ ถ้าเป็นดินร่วนปนทรายหรือดินทรายหลังปรับเทือกให้โยนกล้าได้ทัน จากนั้นให้ขังน้ำในแปลงหนึ่งคืน การโยนต้นกล้า ขณะโยนต้นกล้าในแปลงควรมีน้ำขลุกขลิกหรือมีเล็กน้อย และให้ดินถอยหลังโยน จับกล้าให้เต็มมือ โดยตวัดหงาย มือโยนต้นต้นข้าวห่างกันนาง ให้โยนเพิ่มเติมได้